สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผม มันเจอเป็นด้วงดอกไม้น่าจะเป็นพวกโล่นะครับตระกูลโล่ นี่ครับสวยมากสองตัว เจอในไม้ผุนะครับ ประมาณนี้ครับน่าจะมีอีกเยอะเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เออเหมือนว่าด้วงดอกไม้จะมีแค่สองตัวนะครับ ขอเป็นผู้เมียแล้วกันส่วนตรงนี้มอนสีทองนะครับอยู่เนี่ย ขี้เกียจออกมาออกมายากเหลือเกินโอเคครับเจอกัน ทุกคนผมมาเจอเป็นดักแด้ด้วงคีมนะครับ ไม่รู้คีมอะไร ตัวเมียแน่เลยดูดูแล้ว เฮ้ยผู้ครับผู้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโอ้ my god bro ผม ตื่นเต้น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  เชื่อแม่งตื่นเต้นชิบหายเลย แดงฟันเหลี่ยมเปล่าวะ หรือว่าตัวอะไร เฮ้ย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 เคี้ยวไม่คุ้นครับ ไอ้เชี่ยเคี้ยวไม่คุ้นโอ้โหเฮ้ยอย่าบอกนะว่า forceps เปล่าวะ ไอ้เชี่ย โอ้โห นี่ครับ เขี้ยวไม่คุ้นนะครับอาจจะเป็น forceps หรือไม่ก็ oweni หรือ บุดด้านะครับ oh my god พระเจ้า สุดยอดไปเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอ เยี่ยมเลย โอ้มีรอยกินหนึ่งเพียบเลยน่าจะมีครับเดี๋ยวผม สับโพรงมาด้วยจะได้ให้มันอยู่ในโพรงตรงนี้ครับ โอเค เจอกันครับ นี่ดูเขี้ยวมันดีเห็นปะ ทุกคนมันคือ oweni ครับ เออ prosopocoilus oweni นะครับด้วงคีมหายาก ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเชื่อเลยว่ากูจะเจอพระเจ้าจอร์จโอ้โหมีอีกเพียบครับขอนนี้สวยเลย สวยเลยงานเนี่ย เยี่ยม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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทุกคนหมดคำจะพูดนี่อะไรนี่อะไรสามเขาไอ้ไอ้ โอ้ my god ไอ้เหี้ยกูฝันเปล่าวะไอ้เหี้ยกูจะบ้า ไอ้เหี้ย โอ้ my god โอ้พระเจ้า มึงดูนี่ดิ ไอ้เหี้ยแม่เย็ด โอเค โอ้โหแล้วก็ prosopocoilus oweni เป็นสิบเป็นล้านไอ้เหี้ยกูฝันแล้วกูฝันแล้ว ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว โดนดอกไม้อีกโอ้โหกูฝันละอ่าเป็นลม เฮ้ยเยอะวันนี้กูโชคดีอะไรจังวะ โอเค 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 ปล่อยดีกว่าสามเขาขี้เกียจเลี้ยงครับ แต่แม่งแบบโอ้โห my god มากๆเลยอ่ะดูดิเดี๋ยวถ่ายปกคลิปก่อนแล้วกันโอเคโอเคโอเค จัดไปจัดไป เฮ้ยมันจะมีคนโชคดีเหมือนกูเปล่าวะ โอ้โหดูดิโชคดีกว่านี้ก็ครีมทองอะไรเงี้ยแล้วแหละโอ้โห โอเคครับเจอกัน